เอาแล้วเอาแล้ว
มากินคันหมานก็ต้องเก็บตัวอย่างนี้แหละน้องนี่
สองตัวครับผมน้องแมวเงี้ย
สองตัว
เฮ้ยไม่น้อยว่าไป เศษ เศษ ไม่ทันกันเหรอเฮ้ยคันนี้ก็กิน
แต่ นี่ครับ ไถดินมาเลยหัวมันอะ
อืม <laughs> สูง สวยงามครับผมนี่ อีกแต้มครับผม นี่
เห็นไหมเห็นไหม
สวยงามของเขาคนนี้เห็นไหม
สวัสดีครับสวัสดี เพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านครับผมสวัสดี เอฟ ซี ช่องแมกิปลา Channel นะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับผม วันนี้ กลับมาพบกันนะครับ ที่คลองหกบนนะ คลองหกบนอีกแล้วครับผมมันใกล้บ้านครับแล้วก็ ปลานิลยังมีตัวกินอยู่นะครับแล้วก็ ผมก็ ช่วงนี้คือคลองอื่นนะมันน้ำมันแห้งนะครับผมก็เลยต้องมาคลองหกเนี่ยครับแล้วก็ ไม่ลืมทำคลิปมาฝากทุกคนนะครับ ก็วันนี้ เป็นเวลา หกโมงหกโมงครึ่ง นะครับก็เหมือนเดิมมาคู่หูครับนักกอล์ฟครับผม
สวัสดีครับผม
ครับ
ก็มาพบกับพวกเราเช่นเคย หมายหากินครับ
หมายหากิน
คลองหกบนหรือคลองตะกัก
ใช่
มันไม่ใช่อะไรหรอกอย่างที่น้าแมวได้พูดไว้นั่นแหละว่า ช่วงเนี้ยคลองเนี้ยปลานิลน่ะมันเป็นตัวสวยที่มันมีกินส่วนคลองอื่นอย่างคลองเปรม คลองสี่คลองห้าก็มีตัวกินนะครับแต่ว่าช่วงนี้มันจะเป็นลูกเกิดมาแทรกซะเยอะหน่อยใช่
แต่แต่เนี้ยมันอยู่ใกล้บ้าน
อันนี้เราหันรถออกมาก็แป๊บเดียวถึงเลย
ก็ อ่า ใช่แป๊บเดียวถึงเลยก็
ใช่
มาเช็คหมายเหมือนเดิมคลองตะกักครับหรือคลองหกบน
มาซ้ำครับ
อ้าวมาซ้ำมาซ้ำมาซ้ำ
มา ลุ้นปลาใหญ่ เป้าหมายก็คือ
คือ
มาลุ้นปลาใหญ่
ใช่ มาลุ้นปลานิลมาลุ้นปลาใหญ่แล้วก็ผมจะเอาปลาเนี่ยกลับต่างจังหวัดด้วยนะครับก็เลย
โห ใช่
ชวนนักกอล์ฟมาครับผม
ใช่มาตุนครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันครับผม
ใช่ครับ
วันนี้จะมีแต้มประมาณเท่าไหร่นะครับ
แต่คิดว่า
นี่ก็บรรยากาศยามเช้าครับหกโมงครึ่ง
น่าจะไม่ห้าว
โอ้ ปลาตอดนะเพื่อนๆ คันนี้ปลาตอด
เฮ้ยมีคันนี้ไม่ตอดคันนี้กิน
เดี๋ยววางกล้องดูอาการก่อน ยังไงจ๊ะ โอเคนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้เราสองคนด้วยนะครับ ก็ อย่าลืมไปดูไปให้กำลังใจนะก๊อฟนะครับ ช่อง ก๊อฟ Fishing Channel ครับ
กดอย่างแรง
มาแล้วครับแต้มแรกเช้านี้ ยัง ทำอะไรกันไม่เสร็จเลยนะครับ เพิ่งตีเบ็ดไปนะครับ
มาแล้วครับ
มาแล้วแต้มแรกครับ
แต้มแรกครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้มันนิ่งๆ
โบไหมเนี่ยเขาเรียกโบไหมอย่างนี้ <laughs> นี่ <laughs> ฝ่ามือครับผม
อยู่ตรงนั้นนะ เนี่ยติดอีกแล้วเนี่ยหลุดอะ
คันริมมีอาการครับเดี๋ยวขอไปเช็คหน่อย
น่าจะหย่อนแล้ว ยังไง
ไม่อยู่อ่ะ
เอ้า
อยู่กับปลาน้อยอ่ะ
ไม่อยู่ แย่เม็ดโฟมไปกินเหรอล่ะ ไม่อยู่ครับดึงย้อนเมื่อกี้ เอาแล้วเอาแล้ว หัววุ่นดีอย่างเงี้ย <coughs> ดูนะแมวกินครับ เอาให้ขึ้นเอาให้ขึ้นอย่าให้ดิ้นนะเอาให้ขึ้น
เสียใจด้วยนะครับ มากินคันหมานก็ต้องเจ็บตัวอย่างนี้แหละน้องนี่
สองตัวครับผม
สองตัวสองตัว
ตีดูของผมกันนี่
นี่นี่นะก๊อฟ
ดี
นี่
ดูสองตัวตีด
ดูดูดูสีดูสีโอ้ย
โอ้ยตัวอ้วนสวย นี่ กัดคันพันพุ่งเลยนะแมวเงี้ย คันเล็กนี่ปลดระวางมันไม่ได้จริงๆเลยนะ
หมานั่นน่ะ พี่ๆเงียบน้องจัดให้ตลอด
มันน้ำไหลว่ะแมว ยิงดูดูระยะประชิดครับ ดู action คันก่อนจังหวะหวด อืม
โอ้โหปลาน้อยนะครับ
หืม เอ้ย
น้ำบานเลย
อืมไม่น้อยนะ
อ้าวปลาเค็มได้อยู่
นะ เฮ้ยไม่น้อยว่าไป ไม่
เต็มครับ โดนแบะหลังแน่ตัวนี้
เศษ
<laughs>
เศษอืม
เม็ดขึ้นอ่ะนู่นๆเม็ดขึ้นเลยนะ อืม
โอ้ยกด กดคันพุ่งครับกดคันพุ่ง เอาพันกันเหรอหรือไอ้คันนี้ก็กิน
หนึ่งแต้มครับ
มัวแต่โม้มัวแต่โม้กันนี้
เออมัวแต่โม้กัน
เอ๊ะมีสองคันเหรอ
พลาดกัน เอ้ย
ซ้ายมือมาอีกแล้ว
นี่ครับ
ย้อนแล้วย้อนแล้วครับย้อนโอ้สับ เฮ้ย พ่อหนุ่มคนนี้เขาฮอตจริงๆวันนี้ ยกยกยก
อืมเป็นไงนี่
นี่โอ้ยตัวอ้วนตุ๊บเลย
วันตุ๊บวันตุ๊บ
นี่สวยงามครับเงาวับนี
พ่อผมต้องได้กินปลา
่ นี่ วลีเด็ด พุ่งพุ่งพุ่งปุ๊ด พุ่งปุ๊ด เนี่ยพุ่งข้างหลังเนี่ยพุ่งมาแล้วข้างหลังเนี่ย เนี่ยวัดลอยครับผมอื
ดูดิไถ
อตัวอ้วนดีจัง
ไถดินมาเลยหัวมันอะ
อืม <laughs> สูงจัด น่ะ เฮ้ยไอ้นู่นก็กินว่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
ใหญ่ปะวะ
ใหญ่วะ
หนักๆว่ะรู้ใหญ่หรือเปล่าเนี่ย
ใหญ่ไหม
คือเครื่องคือเครื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราดูครับน้องแมวว่าตัวใหญ่
โอ้ยไปดูดซะมั้ง
ฮะ โอ้โห
โอ้ย
กำลังจะวิ่งไปที่ตัก เขา เขาเขา
นานาครับวันนี้ผมมาถึงคลองหกแล้วครับ นี่ จะเรียกมันว่าอะไรเนี่ย
อันนี้มันหย่อนครับเดี๋ยวมาดูกัน
นี่
เมื่อกี้มัวแต่ดูนะแมว
รถถังหุ้มเกาะ โอ้โหดู นี่ดูหน้ามันครับมูทูอย่างเงี้ย กินไข่ปลาเสด็จเลยนะครับเนี่ย
ไม่อยู่
ถ้านานาตกได้ อย่าปล่อยลงน้ำนะครับผม อืม ว่าแล้วกินแปลกๆงำมืองำเลยครับผม
เย้ ทีอย่างนี้ไม่หลุดกินทีละสองตัวไอ้เมื่อกี้เนี่ยโอ้โหตัวฝ่ามือนะ
<laughs> เออ เมื่อกี้นะก๊อฟยกปลานิล น่าจะมีประมาณสี่ห้าขีดอะ
เออ
พื้นที่มันสูงไงเพื่อนๆดูมันชันน่ะ
ใช่เราก็มั่น
ก็เลยต้องยกไงต้องยก
มั่นใจในตัวเบ็ดเรานะเพราะเรายกตลอดไงเราไม่ได้ใช้ที่ตัก
แต่วันเนี้ยปลามันกินหมิ่นเนาะ
อืมกินหมิ่นจริงกินระแวง
กินกินระแวงกินหมิ่นพอติดก็ติดมุมปาก
ติด
แบบไม่ไม่ไม่เออติดข้างแก้มอ่ะไม่ไม่
ข้างแก้มอ่ะเออ ไม่ไม่ไม่กินกินไม่กินเหมือนไม่กินเข้าริมปาก
ไม่ติดเหมือนทุกครั้งนะครับ มันระแวงระแวงอยู่วันนี้ ก็ยากไปอีกคูณสองวันนี้
ก็ เราก็ไม่ได้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ
ใช่
อาทิตย์อาทิตย์กว่า
ก็ผมไปคุยกับ น้าที่ที่เขาตกปลากันนี่แหละเขาบอกว่า วันอังคารหรือวันพุธนี่แหละ
มีเรือมาลอยข่าย
มีเรือมาลงนะครับแล้วก็ เอาอวนมาลงเลยอวนหรือข่ายนี่แหละ
ลอยข่าย
อ่าร้อยข่ายหรือลงอวนนี่นะครับคือเอาเรือมาลงเลยนะปลามันก็เลยแตก น่าจะมีส่วนครับทำให้ให้ปลามันระแวงเนี่ย
ใช่ปลา มันแตกแบบนี้แหละแตกกับข่ายกับอวน
อืม ต้องอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งหรือสิบวันนะครับผมผมเดานะว่าปลาจะกลับมาปกติเพราะว่ามันเตลิด
อันนี้ก็กินกินห่างๆแต่กิน
แต่ก็กินอยู่ครับวันนี้ก็
แต่กินระแวงอ่ะมันกินมันมัน
ก็พอได้อยู่นะ
กินมันไม่เหมือนทุกรอบเนาะ
ลงไปยกให้เพื่อนๆดูได้ไหมเนี่ย
ได้ได้
เออ เดี๋ยวผมลงไปยกกระชังให้ดูนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ตอนนี้ตกแค่สามชั่วโมงเองนะตอนนี้
ตอนนี้ก็สิบสิบโมงตอนนี้
สิบโมงละ
เดี๋ยวยกให้ดู
เออเดี๋ยวให้นักกอล์ฟมายก เรายังไม่ได้กลับนะแค่ส่งให้ดูว่า
ว่ามันพอมีตัวกินไหมมันเออ
อ่าปกติเวลาเนี้ย เราต้องได้มากกว่านี้ แต่วันนี้ก็พอได้อยู่นะครับ
ใช่ครับ เนี่ย พอได้
พอได้อยู่
คือไม่พอได้นะ
ไม่ไม่ถ้าเป็นปกติของเราสองคนอ่ะมันต้องมากกว่านี้
ใช่ถ้าเป็นปกติของเราจะอันนี้กว่านี้จะดุกว่านี้
ใช่ใช่เราจัดหนักกว่านี้ วันนี้ก็จัดหนักเลยครับแต่มันไม่กิน <laughs> กินมันกินห่าง เนี่ยเพื่อนๆดูเดี๋ยวผมเดินขึ้นมาดูนะก๊อฟ นี่นี่
อย่างสูงอ่ะดูเลย
นู่นอย่างสูงเลยเนี่ย
ยิ่งน้ำมันลงไปอีกอ่ะ
เนี่ยน้ำลงไปอีกประมาณ
เป็นเป็นศอกอ่ะเกือบเกือบเมตรเอ้าเนี่ยถ้ามาดูข้างล่างเนี่ย
ศอกหนึ่งอ่ะ อ่าโอเคเดี๋ยวติดตามผลงานกันต่อไปครับผม
ลุ้นกันต่อครับเที่ยงวัน
ใช่ใช่วันนี้จะตกถึงประมาณเที่ยงครับ เพราะนักกอล์ฟเข้าดึกวันนี้นักกอล์ฟมาช่วยผมทำภารกิจตามหาปลานิลเอากลับบ้านสงกรานต์
ได้เอาเอา ให้น้าแมวเอากลับบ้าน
ใช่
เดี๋ยวก็ ก่อนสงกรานต์เดี๋ยวก็เราก็จะมาเจอกันที่นี่อีกบ่อยๆ
ใช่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 
ไปลุยกันต่อครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ไม่ไม่แน่นะครับเราผมกำลังมองกันอยู่ว่า จะตกปลานิลทำปลาเค็มขายนะเพื่อนๆดูคลิปอยู่เราสองคนนะ
<laughs>
สั่งได้นะเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้ <laughs> ปลานิลเค็มแดดเดียว
ไม่รู้จะทันได้ขายหรือเปล่า
เออเออจะทันได้ขายหรือเปล่า
หมดก่อน
โอเคครับเดี๋ยวติดตามรับชมกันต่อครับผม
คันแรกอ่ะไม่เท่าไหร่แต่คันสองอ่ะน่าจะอยู่แล้ว คันแรกอ่ะไม่มั่นใจ คันแรกก็ตอดเหมือนกันนะ อ่านแต่คันนั้นน่าจะอยู่นี่ บอกแล้วเหยื่อตีลงไปใหม่มันหอม
เดี๋ยวอยู่ ครับ
คันสองน่าจะอยู่แล้ว ปักเอาให้
โอ้โหปลาอะไรวะเนี่ย หมอ
เอาแล้ว
หมอนาก็มาครับผมนี่ ตัวเหลืองออดเลยนะครับ
เอามันทุกปลา
โอ้ไม่อยู่ กินอย่างแรง เงียบเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่แน่อยู่นะอาจจะอยู่นะ อืม
ไม่อยู่
อยู่ไหม
ไม่อยู่
เอ้า
โอ้โห
โอ้อะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้แมวขันพุงไปเลยนะ เฮ้ยไม่ได้แล้วนี่ผักก้อนนี้ ผักมา พากินเฉยเลย โอ้ย
งาม
สวยงามครับผมนี่ อีกแต้มครับผมผักมาพอดีป่ากดเลยเมื่อกี้ ไอ้คันที่ว่าขยับชิดเมื่อกี้ป่ะ ไม่ใช่ เป็นคนละคัน
มาอีกแต้มครับ ไม่อยู่ โอ้โหป่าน้อย
โอ้โห ดูตัวนั้นกับตัวนี้
ดูเขายกแล้วดูเรายกโอ้
หลอกให้เรายกปลาก็กิน
วันนี้ปลากินนะครับกินเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า กินเหมือนกับระแวงอะไรสักอย่างนะครับกินแบบตอด เบาๆ
ใช่กินเบา
ไม่กดเหมือนทุกครั้งนะครับ กินแล้วก็สายหย่อนเดี๋ยวเราต้องคอยเช็คดูนะ
นะครับของ ของน้าแมวก็เหมือนเมื่อกี้มันกดของผมก็กด เดี๋ยวเราเช็คกันดู เฮ้ยอยู่อ่ะ
โอ้ตัวน้อยเลย
อยู่ครับผมฝั่งนี้
นู่นฝั่งนั้นเขาเอาปลานิลนะฝั่งนี้เอาตะเพียน
อ่าคงไม่ปล่อยอีกนะเมื่อกี้ปล่อยไปแล้วตัวหนึ่ง
นี่ นี่ ฝั่งนั้นเขาเอาปลานิลฝั่งนี้เอาตะเพียนนี่
นี่สองแต้มติดครับ
อย่านะอย่านะกำลังลง อ้าวนะเดี๋ยวสับเลยนะ
เออ
ตอนละ
กำลังโมโหนะ
โมโหแล้วสับเลยนะไม่อยู่ด้วย
อยู่วะ
โอ้ยตะเพียนถล่ม ฝั่งนี้ตีชิดนะก๊อฟ
ฮะ
ตีชิดตะเพียน
เฮ้ยแต่แต่อันนี้ผมตีชิดนะ
ตีชิดตะเพียนฝั่งเนี้ยตะเพียนกิน
หรือว่าต้องถอยออกมาฝั่งนี้ กินเบานะทุกวัน ไม่กินกินหมูบามไม่ปล่อย อยู่วะ
อยู่ก็ตะเพียนเนี่ยอยู่อ่ะ
ฮะ เฮ้ย เป็นยังไงวะเปล่า เนี่ยเอามาก็ยกนี่เลย
ครับผมเดี๋ยวจะเก็บ เก็บของกลับบ้านแล้วครับก็เดี๋ยวส่งงานกันหน่อยนะครับวันนี้วันนี้นะก๊อฟฮอตมากวันนี้
ฮอตร้อนนะฮอตไม่ใช่อะไรนะ
ร้อนร้อนจริงๆวันนี้เดี๋ยวผมจะกลับกันแล้วก็เก็บของแล้วก็เดี๋ยวส่งงานกันครับผมไป
ใช่ไปครับเดี๋ยววันนี้ก็คงส่งงานแล้วล่ะก็เดี๋ยว ยกขึ้นให้ดูพร้อมกันกับน้าแมวเลย สองคนเลยเดี๋ยวยกหัวท้ายเอา ตัดแดงเนี่ยมัน มาตั้ง ผลงานของเราวันนี้เห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหม นี่
นี่วันนี้นี่คือผลงานของผมกับน้าแมวสองคน
ครับ
นี่
แล้วก็จับเดี๋ยวมันไม่ไม่เห็นมุมไม่เห็น
เอาวางเลย
ก็นี่
อุ้ยไปแล้วตัวนึงไปแล้ว
นี่ครับผมผลงานวันนี้
นี่ครับ กระชังไม่ค่อยแข็ง
ใช่
ต้องเอาวางก่อน วางไหม
วางไหมวางก็ได้เอา
ไอ้ตัวนี้จะไปแล้ว มันจะไปแล้ว วางกันหมดแล้วกัน
อืม
อ่ะวันนี้ นี่ครับมาดูผลงานของเรา บอกแล้วว่าโบโบรอดยาก นี่
ก่อนจะว่าไม่ได้ไม่ได้ก็ยังได้อยู่นะ
เอ้ยจะว่าไม่ได้ก็ได้นะวันนี้
ครับ
ก็เดี๋ยว วันนี้ผมกับน้าแมวคงต้องลาแล้วครับเพราะว่าโอ้โหร้อนมากวันนี้
แล้วก็แล้วก็เข้าดึกด้วย
เดี๋ยวผมเข้าดึกด้วยวันนี้ก็คุยกันกับน้าแมวว่ามีเวลาครึ่งวันก็
ก็โอเค
ตามนี้เลยครับก็
ได้ปลากลับบ้านสงกรานต์แล้วครับผม
ครับผมเดี๋ยว คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนเดี๋ยวฝาก
ผลงานเราสองคนด้วย
อ่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมกับช่องน้าแมวด้วยนะครับ
ครับผมสำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ก็
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับผม โอ้ปลาจะดึง เดียวเลย
ครับหนึ่งครับ
เผื่อผมด้วยนะ